เอาฮิวไหมเพื่อนเอาไม่ฮิวเหรอแล้วแต่นะเอาวัด <laughs> กูก็ว่าทำไมมันรอดกูต้องรอดเพื่อนมันอย่ามาทางนี้ โอ้ผีตาย ทรัพยากรมนุษย์ มาช่วยกัน เออเนียนเนียนและเนียน ซ่อมตรงนี้เลยเหรอ เพื่อนวิ่งก่อนไหมเพื่อนวิ่งก่อนไหมเพื่อน โอ้โหจะไปดึงโอ้ยโอ้ no ซ่อมไปตรงนี้เลยแล้วกันวางที่เดิมด้วยโอ้ยรู้ได้ไงอ่ะยา ไม่ได้ เฮ้ยเธอขวาไม่ได้ ว้า นี่มันคอนเทนต์คนตายชัดๆซ่อมเลยแล้วกันตรงนี้แหละ อ๋อขอโทษไปก็ได้ อ๋อ ผมบอกเลยนะนี่มันคอนเทนต์คนตาย เอาอีกแล้วร้องเพลงมาอีกแล้วเพื่อนน่าจะหนีมาครับ อุ้ย อุ้ยโอตกใจโอ้โห thank you จ้ะ โดนตัดไปซะนี่แน่โอ้ no ตายแล้ว โอ้ no นี่ตรงนี้มัน infinity จุ๊บโอ้ยโอ้โหน่ากลัวหรอ ฉันนะ infinity จุ๊บ จะโชว์เองอุ้ยตายแล้ว โอ้ยเพื่อนกำลังเปิดรอดปะเนี่ย แบบนี้รอดเหรอ โอ้ โอ้โหยังนั่งแงะกล่องสบายใจอีกนะ ฮะ โอ้ยผีพยาบาล ผีพยาบาล โอ้ โหบังอาจมากนะ นี่แน่เดินชนสักทีเลยไปแล้วลาก่อนโอ้เล่นตายรอดตายอยู่